จบแล้วจบแล้วใจเย็น และนี่อาจจะเป็นผลของจากยาพิษนะครับผมที่เขาได้กินเข้าไปเขาไม่ยอมจบสักที อ่ะเพลงหนึ่งเพลงที่ขอเข้ามาโอ้โหเรียกว่าอีกนิดนึงจะเป็นเพลงมาแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นเพลงที่ขอเข้ามาไง เพลงที่เอ่อ อะไรวะเนี่ยถึงซั่วก็ผัวเธอ อันนี้อันนี้ร้องไม่เป็น เมื่อกี้หลายเพลงที่ขอเข้ามาแต่ว่าแต่ว่าแบบ มันก็เดียวจะได้ให้ มาเมื่อกี้ตอนลงไปมีคนบอกอย่าฟังสมองน้อยผมก็ฟังมาแล้วก็ได้แค่นิดเดียวจริงแต่ว่าผมร้องให้ นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆจะพยายามจะขอดูก่อน ที่บอกว่าร้องได้นิดเดียวคืออันนี้แหละครับนิดเดียวจริงๆแต่ว่าพยายามฟังมาให้แล้วมันได้แค่นี้จริงๆนะครับผมอะไรนะ ฮะวอนวัยรุ่น วอนวัยรุ่นมันร้องไงนะ ไม่เคยฟังไม่เคยฟังเหมือนกันแล้วฟังจากไหน TikTok ปะเนี่ยถ้าฟังจาก TikTok วอนวัยรุ่นไม่ได้ครับสิบล้านก็ไม่ได้นะครับผม นะนะ ไปร้านนู้นก่อนนะเฮ้ยแต่ร้านนู้นอาจจะไม่สนุกเท่าร้านนี้นะ
Double kill.
แต่ว่าลูกค้าร้านนู้นอาจจะหน้าตาดีไม่เท่าร้านนี้นะ ร้านนี้อาจจะไม่มีผัวถึงร้านนี้มันอาจจะมีนะ อะไรน้องเป็นน้อง ก็ขอให้เป็นคนสุดท้ายก็ขอเป็นได้แค่น้องตลอดไปแล้วกัน นะ
Triple kill.
อะไรครับ เอาสามสิบแล้วสามสิบกว่าด้วยครับ เรา ผมคิดว่าสี่สิบแล้วเราเล่นเราเล่น สามสิบสามสิบเช็คบิลเขาบอกว่าเช็คบิลเลยอย่าไปเช็คถ้าตรงนี้มันขอเช็คบิลอย่าไปเช็คให้มันนะครับผมเอาโอเคก่อนที่จะไปสามสิบอะไรนะ ย้ายร้านย้ายร้านได้นะครับผม จะพยายามร้องเพราะว่าอยากตามใจคุณลูกค้าก็เดี๋ยวไปทีละเพลงก่อนแล้วกัน
ช่วยด้วย
เดี๋ยวกลับก่อนกินหรือยังพูดเยอะพูดแยะไม่กินสักทีเลยพูดอะไรกินโค้กก็ทำมาเป็นพูด กินโค้กใช่ป่ะโอเคเมาโค้กอุ้ยโอโอเคได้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  ใช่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 ดีแล้วดีแล้วอย่าไปผวนเลยอย่าไปผวนเลยอ่ะโอเค อยากฟังสามสิบใช่ไหมอ่ะเล่นเล่นเล่นให้เลยก็ได้อ่ะโอเค พอสาวไปยืนควักตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิดเล็บ น้องอายุสามสิบละสามสิบทำไมยังสวยเดี๋ยวไปตึงตึงตาละน้องไม่ก้าวสามเก้าเก้ามวยคิดแต่ว่าสวยตามของตาแววเอาใหญ่ น้องไปจะเที่ยวเวลาอายุมากแล้วสามสิบยังแก้ว ว่าไม่น้อง น้องยังสองสิบละสามสิบทำไมยังสวย
Quadra kill.
ขอไปเที่ยวก็แม่เหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วน่าเจ้าแต่แม่
ตรงนี้โต้ตอบได้
ที่แม่ของเราได้สั่งละน้องเอ้ยมามันละเอามาตอนสามสิบ
Dominating.
วันนี้ใครมากับเพื่อนตัวเองส่งเสียงหน่อยเด้อ มาเป็นนี้กับมิตรภาพแล้วกันก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเราแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขา เสียใจ มีน้ำตา กูว่าแล้วมึงต้องลากคุณออกมาทุกครั้งที่อกมึงหักเพราะมีน้ำเค็มไหลออกมาต้องชูมากอกสุราเป็นก้าคุณกับย่าแม่ไปบอกรักแม่มันแยกแยกเท่าไหร่บ้างยากแยกว่าบอกแก่แก้วแรกว่าช้ำใจก็สองก็เอาน้ำตามาส่งกับเหล้าสีอาไปก็สามสี่ห้ามึงเริ่มทำตัวหน้าตาใหญ่ตะโกนตั้งนานว่าใจมันเอาจะเก็บกับไว้ทำไมพลาดกับความไรมึงแจกไปถ้าคิดว่าเจ็บมันจะจบแล้วที่ถูกทีในตอนสุดท้ายก็เห็นแต่กูไว้เก็บสมุนร้านหน้าพอเก็บบอกมึงอย่าไปจากหน้าร้านติดมาหน้าติดมาไกลเลยบอกคอมันแห้งบอกแห้งมาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันแต่เราทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาไม่เคยไปทำอะไรพอมันเลยอยากดื่มสักแก้วเรื่องบอกเคยเศร้าใจคอยสักแก้วจะแล้วจะเริ่มต้นใหม่เอาไหมเอาไหมละเอามาใหม่แก้วเลย พอกินทีไรเหมือนเด็กนรกเอาเวทีมึงเดินทีเซทีใครๆก็เรียกมึงเบบีพูดตั้งแต่ละเล่าถึงการตะบุกเพื่อเพลงดียังไปนั่งร้องบนเวทีและแอบไปหลังมันเจดีที่ยิ่งกว่าเอทีแต่กูลงอาทีนั้นเดี๋ยวก็เอาอีกละเอาเป็นชาลีไงมึงเอาอีกละกูเกาเลยนะเดี๋ยวมึงจะเหมาร้านเดินไปว่ามึงเก่าร้านแล้วบอกอะไรมึงต้องปูตะเภาร้านที่หาสเกาน้ำจะเก็บขี้เกียจจะตามจะเก็บเข้าใจว่าคนบางทีก็อยู่คนเดียวแล้วใจมันเจ็บแต่แค่พวกเจ็บจะปวดถ้าจะมีในคงมันอวดแล้วไม่บอกละใครคงไม่เข้าใจว่าคอมันบอกคอมันแห้งที่คอมันแห้งมาเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่เราไม่เสียใจได้แต่คือน้ำตามันเกิดจากอะไรคอมันเลย อย่าดูสักแก้วเรื่องของเธอเศร้าใจคอยสักแก้วแต่แล้วจะเริ่มต้นใหม่เอาไหมเอาไหมแล้วเอามาใหม่แก้วหนึ่งเพราะคนมันคอแห้งหวังว่าเพื่อไอ้โตและพอให้มันทะเลาะมาแทนความเศร้าให้มาบรรเทาความเหงา จะใจร้อนแก้ว
Unstoppable!
เล่นต่อได้เรื่อยๆเอากันโชว์หน่อยนะ
Rampage.
พาไปเที่ยวดูนะ พาไปนั่งดูผีแล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ดูสิเสียบไปตั้งหลายคน ตั้งห้าหกทีตกใจตื่นมาเสียนี้แม่เสียดายจัง เสียดายจัง
Killing spree.
มามีความคิดดูว่ามาแต่ถูกลวนลาม ความคิดพอหยุดลงปั๊บอาผมมาตอบมา เสียดายจัง เสียดายจัง แก้วนี้สุดท้าย พอมันแห้งพอมันแห้งมาเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันแต่แต่เราทิ้งไปเสียใจได้แต่กินน้ำตามันเลยไม่รักอายพอมันเลยอย่าดีจะแก้เรื่องมาเคยเศร้าใจก็อีกสักการจะจะเริ่มต้นใหม่เอาใหม่เอา
Killing spree.
ดูได้เพียงตาแต่มืออย่าต้องต้องมีความอยากอยากสัมผัสจับต้องอยาก
Team Wipeout.
มอเตอร์โชว์หนังโชว์บ้านนา เชิญมารับชมรับชมรับ
Skill cooldown อยู่
เสียงลำโพงใหญ่หากถูกใจช่วยกันกดแชร์กดไลค์หัวใจรัวๆ คนในครอบครัวเด็กแข่งกันรัวๆที่ตัวนอกนา ใครคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับ คุณพี่เพื่อนนี่ไหมครับจะต้องการหาอาเต้าพวกผู้ชาย ถ้าถึงการที่น้องหรือจะมองก็ทำก็เลยต้องว่าคุณกับต้องพาบอกไปต้องบอกที่เปล่าน้องยาวมาปัดพิเศษนี่เรทพิเศษจะดูจากเรทคุณเจนสนามไม่ควรจะมาเป็นเรื่องที่ไม่ได้ขายไม่ได้ต้องแบบว่าชิงพี่คุณแบบแรงกายก็ชวนรอบเราใส่คนนั้นต้องห้ามคนต้องยอมมาแค่ชอบแต่ถึงโมงกันจะมากินที่จะเลยจะมาดูในสิ่งที่เชื่อมันสวัสดีครับวันนี้จะเคยกันเช่นเคยกับดีเจจูโร่ด้วยนะครับวันนี้โนหนึ่งเมืองไทยเข้ามาด้วยตัวขายอัศรีเปิดรีเซ รับกับสีแดงก็มาเมื่อกี้เนี่ยหนูหิวรักที่ไม่ใช่อะรู้ตัวเลยนะตาดีจังจังไงมาได้นะจะตัวดีหัวจะตัวน้ำจะตัวน้ำเข้ามาทำเลยไม่เอาแบ่งยี่ไม่เอาแบ่งน้ำไม่เอาแบ่งปลาแบ่งน้ำกันเลย คุณฟังชายข้างในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ โอ้ยมาเลยเข้ามามาดูโคโยเตโมโรเปอาในคุณที่เซ็กซี่ไหมครับอยู่บนรถยนต์ที่มีความคนมากมาย โคโยเตโมโรเปอาในคุณที่เปลือกมีไหมครับจะต้องการปัญหาอาตาก็พวกผู้ชาย โคโยเตโมโรเปอาในคุณที่เซ็กซี่ไหมครับอยู่บนรถยนต์ที่มีความคนมากมายอะน้องหน่วยมาแล้ว โคโยเตโมโรเปอาในคุณที่เปลือกมีไหมครับสารต้องการปัญหาอาตาก็พวกผู้ชาย What's the T, C L O T, T so down, me from the big reader, big show B, C one C, Jack, L to the B, M A, B to D, เจอในครับยืนในบาร์พีตรงแหวนตรงนี้ It's a party ต้องต้องพูออกมาเจอกันไหนที่เอพีแหวนโยไปกับพี่ เอจีคุณทฤษฎีสแนปพี่กับที่จะปลุกความเซ็กซี่ตอนเธอออกไปที่ Baby ที่ตรงนี้ what do you need คุยกับฉันและเธอที่แบบนี้ Yeah yeah อยากให้ฉันต้องรอไปดี Let it turn up the party แต่ไปกินจะพอดีในดอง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 ไม่กินแต่คืนนี้ในดอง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 ไม่ดีแต่ไม่ดีแต่ไม่ดีดองดองดองแล้วมันลองมาตอนนี้เอาไม่ออกแอบดูผมโซลองเอาไปเจ็บแบบแล้วจะไม่ทำให้มองฮัทสอดเอานะแล้วพี่แฟนกูชอบโอเคนะมองอ่อนมันจะพี่พอมาเกนะมาที่ก็หมดทั้งหมดในชีวิตออนใจนะซิงสองซิงแอนไปซิงสอง baby what do you need คุยกับฉันแล้วเธอดีแบบนี้ Yeah yeah อยากให้ฉันต้องเลิกไปดี Let it turn up the party แต่ไม่กินจะมาดอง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 ไม่ดีแต่ไม่ดีแต่จะมีในดอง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 ไม่ดีแต่ไม่ดีแต่จะมีในดอง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์